สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแอนนะคะทันตแพทย์หญิงศิริรัตน์ ตันวัฒนะค่ะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมรากฟันเทียมค่ะ
ค่ะหมอยาย่านะคะ ชื่อดิตยาเจริญกิจจรค่ะ เป็นทันตแพทย์สาขาทันตกรรมประดิษฐ์ค่ะ ค่ะก็นอกจากจะเป็นรากฟันเทียมเพียงซี่เดียวก็อาจจะมีทำเป็นแบบสะพานฟัน เช่นคนไข้มีการสูญเสียฟันไปประมาณ3ซี่เราก็สามารถที่จะทำเป็นสะพานฟันโดยฝังรากเทียมเพียงแค่2ซี่แล้วก็ซี่ตรงกลางก็เป็นส่วนของตัวฟันปลอมไปค่ะ หรือว่าอีกงานหนึ่งที่นิยมกันมากเหมือนกันก็คือจะเป็นงานรากฟันเทียมที่รองรับฟันปลอมแบบถอนได้ค่ะ เช่นในงานฟันปลอมทั้งปากที่คนไข้ใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันหลวมเคี้ยวแล้วไม่สะดวกเนี่ยก็อาจจะมาทำรากฟันเทียมเพื่อช่วยรองรับฟันปลอมทำให้ฟันปลอมนั้นแน่นขึ้นได้ค่ะ
เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะทุกเคสที่หมอผ่าตัดฝังรากฟันเทียมนะคะคนไข้จะถามประจำว่าคุณหมอคะเจ็บไหมเจ็บปวดระดับไหนอะไรเงี้ยค่ะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะระดับความเจ็บปวดของการผ่าตัดรากฟันเทียมโดยที่ไม่มีการปลูกกระดูกค่ะอาการเจ็บปวดไม่ต่างจากการถอนฟันนะคะถอนฟันปวดระดับไหนก็คือผ่าตัดรากฟันเทียมปวดระดับนั้นซึ่งถือว่าน้อยมากแล้วก็การผ่าตัดเราจะทำภายใต้ยาชาค่ะหมอจะฉีดยาชาก่อนทุกเคสทำภายใต้เก้าอี้ทำฟันนะคะไม่ได้ผ่าตัดใหญ่แล้วก็ระหว่างทำคนไข้จะไม่เจ็บนะคะหลังทำมีโอกาสปวดเล็กน้อยนะคะเมื่อการผ่าตัดฝังรากฟันเทียม1ซี่เนี่ยก็ไปเทียบกับการถอนฟันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการผ่าตัดร่วมกับการปลูกกระดูกก็จะมีอาการเจ็บปวด เปรียบเทียบได้ก็คล้ายๆการปวดหลังผ่าฟันคุดทั้งนี้ความเจ็บปวดขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนค่ะแต่ละคนก็จะมีความทนต่อระดับความเจ็บปวดไม่เท่ากันคุณหมอจะมีการจ่ายยาแก้ปวดทุกเคสหลังทำร่วมกับยาแก้อักเสบพร้อมทั้งมีการแนะนำเรื่องของการประคบเย็นประคบร้อนนะคะแล้วก็มีการติดตามอาการการเจ็บป่วยในวันรุ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความเจ็บปวดไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ในระยะเวลาในการรักษาขึ้นอยู่กับรอยพิการหรือตำแหน่งแต่ละเคสนะคะบางเคสปากหลายซี่ก็ใช้เวลาที่นานกว่าซี่เดียวทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ากระดูกของคนไข้มีมากหรือน้อยด้วยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขั้นตอนก็คือเราจะมีการปรึกษาก่อนในครั้งแรกเจอคุณหมอเฉพาะทางฟันปลอมหรือคุณหมอศัลยกรรมรากเทียมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเอ็กซเรย์3มิติแล้วก็เริ่มการผ่าตัดฝังรากนะคะหลังจากผ่าตัดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าไม่ปลูกกระดูกนะคะคนไข้จะรอประมาณ 2-3 เดือนก็จะได้รับการขั้นตอนถัดไปก็คือใส่เดือยแล้วก็ครอบฟันแต่ถ้าเกิดว่ากระดูกคนไข้มีค่อนข้างน้อยต้องมีการเสริมสันกระดูกก็จะต้องใช้ระยะเวลารอที่มากขึ้นนะคะอาจจะเป็น4เดือนหรือ5เดือนก่อนที่จะไปได้รับการใส่ครอบฟันนะคะระยะเวลาโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับแต่ละเคสนะคะ เรื่องของการติดตามการรักษาของงานรากฟันเทียมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เปรียบเสมือนเราซื้อรถยนต์แล้วก็ต้องเข้ามา maintenance นะคะ การงานรากฟันเทียมเนี่ยหลังจากใช้งานไปก็ต้องมีการเสื่อมสภาพเป็นตามธรรมดานะคะ แนะนำให้มาติดตามอาการทุกๆ 6 เดือนถึง 1 ปีค่ะ ในกรณีหลายๆเคสที่หมอเคยเจอนะคะ ก็คือคนไข้ไม่ได้มีอาการปวดแต่ว่าพอมาติดตามอาการคุณหมอตรวจพบมีเหงือกบวมหรือร่องลึกปริทันบริเวณรากฟันเทียมลึกขึ้นจะได้มีการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะเพื่อประโยชน์แก่ตัวคนไข้เองแนะนำให้มีการติดตามการรักษามาเอ็กซเรย์อย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับข้อดีของงานรากฟันเทียมเลยนะคะสิ่งเด่นๆเลยก็คือจะเลียนแบบธรรมชาติไม่ต้องถอดใส่คนไข้สามารถใช้งานได้เสมือนฟันจริงนะคะเราจะไม่ได้เป็นการไปทำหัตถการอะไรกับซี่อื่นๆในกรณีที่คนไข้มีฟันหลออยู่ซี่นึงสมมตินะคะมีฟันหลออยู่หนึ่งซี่คนไข้จะไม่ต้องไปสูญเสียในการทำสะพานฟันต้องกอฟันหน้ากับหลังต่อมันนะคะก็คนไข้ทำรากฟันเทียมได้เลยซี่นั้นซี่เดียวแล้วก็ข้อดีหลักๆอีกอย่างคือเวลาพูดเวลาเคี้ยวเวลายิ้มทุกอย่างจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเราใส่ฟันปลอมอยู่ในปากนะคะ